ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับกับรถคันนี้บอกเลยว่าประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงเกือบ หกแสน บาท และเป็นรุ่นท็อปออปชั่นเต็มด้วยครับ รถรุ่นนี้นะครับขับในเมืองนอกเมืองได้สบายๆเลย และที่สำคัญประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงเยอะมาก และนี่เป็นรุ่นท็อปออปชั่นเต็มครับกับ Honda HR-V หนึ่งจุดแปด RS ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ออปชั่นต่างๆ น่าใช้งานยังไม่พอสภาพสวยๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ฝากระโปรงกระจังด้านหน้ารวมถึงชุดแต่ง RS แบบนี้นะไม่มีร่องรอยจากการใช้งานหนักเลย ไฟหน้าของคันนี้ได้เป็นไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี มาพร้อมกับ Daytime Running Light มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติด้วยนะ คันนี้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตรนะ โอ้โห แบรนด์เจ้าตลาดคุ้มค่าราคาไม่ตกด้วยครับ สภาพด้านข้างหลังคาสภาพสวยเลย แล้วก็ได้ออปชันที่เป็นหลังคา Panoramic Sunroof บานใหญ่สามารถเปิดใช้งานได้ ยังมีในส่วนของกระจกมองข้างที่ตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงา ชุดแต่ง RS รอบคัน คันนี้มี Honda Lane Watch ให้ใช้งานด้วย ฝากระโปรงด้านท้ายเป็นไฟฟ้าอัตโนมัติติดเพิ่มเติมมาอีกประมาณ สองหมื่น บาท นอกจากนั้นนะครับอุปกรณ์ครบเซอร์วิสศูนย์ทุกระยะนะฮะอย่างคันนี้ซีลเดิมยางไม่มีรอยฉีกขาดน็อตเดิมฝากระโปรงเดิม sealer นี่เห็นไหมเดิมๆทุกจุดเลย สภาพสวยๆนะ สนใจมาดูได้ที่ one two auto คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ครับ เรื่องจริงเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับภายนอกเนี่ยอาจจะดูโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตแต่ว่าภายในคันนี้นะครับนั่งสบายมากมีความกว้างมีความใหญ่เบาะคอนโซลออปชั่นต่างๆ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่มีร่องรอยจากการใช้งานหนักเลย และออปชั่นเด็ดๆ ก็จะมี Panoramic Sunroof โอ้โห บานใหญ่เลยนะ หน้าจอทัชสกรีนแอร์ปรับอากาศออโต้พวงมาลัยสภาพสวยใหม่หุ้มหนังเดินได้เก็บสีดำใครอยากจะตรวจเอกสารคันนี้มาตรวจได้เลย มีทั้ง book service มีทั้งเล่มทะเบียนครับ คันนี้เจ้าของลำดับเดียวในเล่มทะเบียนด้วยครับ ขอเสนอค่าตัวเขาเพียงแค่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และใครต้องการจัดไฟแนนซ์เอาไปเลยครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ เก้าพัน บาทต่อเดือน คุณก็เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วครับ ถ้าหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อที่ one two auto ได้เลยที่เบอร์โทรนี้ครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ห้า แล้วบอกว่าดูมาจากคลิปนี้รับรองได้ของแถมพิเศษแน่นอนครับ รถทุกคันของ one two auto นะครับมี warranty ให้กับลูกค้าทุกท่านถึง สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโลคุ้มครอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการและคุ้มครองทั่วประเทศด้วย one two auto ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ สวัสดีครับ